สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับผมพี่น้อง วันนี้พัน channel ครับผม เหมือนเดิมครับกระตากล้องความศิลป์ครับผม มานะครับ มาเบิงเห็ดเผิ่งนะครับ เห็ดผึ่งนี่มันสิมีหลายชนิดนะครับ เห็ดผึ่งอีกอย่างหนึ่ง มันสิคล้ายๆกันนะพี่น้อง เห็ดยูคาก็คล้ายๆเห็ดผึ่งแต่เห็ดยูคาจะออก รสชาติขมนะครับผม เขาจะขมต้องต้มน้ำทิ้งนะครับต้มน้ำทิ้งครับออกไปก่อนนะครับเราถึงมาประกอบปรุงอาหารนะครับผม แต่เห็ดผึ่งนี่ เขาก็สิต้มทิ้งคือกันแหละพี่น้องแต่ว่าเห็ดผึ่ง ผู้ทางผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้นมาถ้าเกิดว่า เห็ดผึ่งแท้เนี่ยคือมันสิเป็นเห็ดผึ่งข้ามจังซี่นะครับ ดอกใหญ่นะครับ ดอกสีเหลืองจะออกสีเหลืองๆนะครับ แต่ถ้าเราไปบีบข้างล่างข้างใต้ดอกเขาจะเป็นเหมือนรังผึ้งนะครับเขาถึงเรียกว่าเห็ดผึ่งหรือเห็ดผึ้งนั่นเองนะครับ ผมจะเหมือนรังผึ้งนะครับ ที่เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ ซึ่งหนานะครับ นุ่ม แล้วบัดนี้พอตาเขาจับเขาจะ ช้ำตามรอยนิ้วมือเลยนะครับ แต่ เป็นเห็ดชนิดที่ว่ากินได้นะครับ แล้วก็อร่อยครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เราจะไปเบิ่งกันครับจุมสายลาบอกว่า เกิดอยู่หมองที่ เคยมาทำคลิปกัน ก่อนแล้วนะครับ แต่ตรงนั้น พากันตอนนั้นพากันมา ซ้อนปลาซิวเนาะ สอนปลาซิวครับผม จุมสายลาอยากกินก้อยปลาซิวพากันมาสอนปลาซิวเนาะพี่น้องเนาะเอาไปหมกไปก้อย เดี๋ยวมื้อนี้เราไปเบิ่งกันครับ ผมว่าเห็ดเผิ่งสิอยู่หม่องจังใด ไปกันครับ
ไปเลย
มาเฝ้าทำอะไรนี่
ลกแล้วลกอีก
ยกแล้วลกอีกไปเด้อ เจ้าที่เจ้าทางให้ลูกเต่ามาหาอยู่หากิน
มด
ลูกเต่ามาหาอยู่หากินเด้อ
ยุง
เปิดทางให้ด้วย แล้วไม่ได้เอามีดเอาอะไรมาด้วยนะนี่เนาะ
อืม
จุ่มสายล่าซับหน่อไม้สองกอ น้อยเพียบเลยอ่ะ พี่น้อง พี่น้องเบิ้งนี่ โอ้ยเสียดายที่บ่ได้เอานั่นมา สองนอแล้วนี่ สามนอน่ะ พึ่งคาม
พึ่งคาม
มันกินไปหมด โผล่มาจากดิน หน่อไม้เกิดแล้วพี่น้องหน่อไม้เกิดหลายคักครับ ทุกคน หน่อไม้ป่าเด้อครับเด้อ บอกยายเล็กนะครับบอกยายเล็กเอา เสียมมาให้เด้อพี่น้องเด้อ เจ้าว่าเจ้าสิมาฮอดตอนใด ท่านก็เพิ่งกลับมาจากกัมพูชานะครับผมกลับมาถึงปั๊บอะยายเล็กไปรับ คนแบ่งหน้าที่กันไปรับกระปุกเนาะ มัธยมกับ สแกว ส่วนพันกะ ไปรับออมสินครับผมทีมงานอบตครับผมกลับขึ้นมาตะเลิดออกมาพีเลยครับ ภาษาบ้านเฮาก็สิว่ายังบ่ทันได้หันใจเลยแหละพี่น้อง หน่อเบ้อเร่อเลยครับ อ๋อ หน่อมันออกอีกแล้ว ออกคักแท้ ห้อยจุ๋มเขาขุดนี่เขาขุดเอานั่งดินนะครับ โอ้คือว่าหน่อใหญ่ หน่อใหญ่อีหลีพี่น้อง โอ้หน่อใหม่ ฝนตกเล็งๆนะครับว่างหัน ทั้งสองมือก้อนนี้นะครับ ออกหลายหน่อไม่ออกหลายครับ ทางไหนว่ากอไผ่ล้มวะ ถ้าจุ๋มเองบอกทางกอไผ่ล้มอ่ะ นี่ขนาดจุ๋มสายล่ามาขุดนะครับมันยังโผล่ตามหลังเลยครับผม นี่ก็ใช่เนี่ย หน่อนั่งดินเลยครับ หน่อนั่งดินเลยพี่น้อง นอนอ่อนเนาะ ให้จุ๋มสายล่าซับไว้ ทุกคนเมืองหน่อไม้เกิดซ้อนกันเลยพี่น้อง เกิดซ้อนกันเลยนะครับอันนี้ห้อยจุ๋มสายล่ามาขุดนะครับมาสับขุดออกนะครับ เนี่ยเขาขุดเอาพวก หน่อนั่งดินนะครับ นั่นนะแท่งออกมาใหม่นะครับ 2-3 หน่อเลยนะครับ ลงทางไหนวะ ทางนี้แม่นบ่
ตรงนี้เหรอ
สักเดียว
ใช่เหรอ ทางนู้นหรือเปล่า
ฮะ
นู้นหรือเปล่า
มันลงทางนู้นเหรอ
เห็นกอไผ่ล้มอยู่
เออเขาบอกกอไผ่ล้มดิ
อืม
เดินไปดูก่อน คุณไซล่าบอกกอไผ่ล้ม เออ ข้ามฝายเก่ามาข้ามฝายเก่ามา หรือจะข้ามฝายใหม่มาก็ได้ใช่ไหม ฮะ ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็นั่นอีกครับนะ แล้วก็ตรงนู้นนะครับ แท่งนอหลายอยู่ หน่อไม้ออกดีแท้ หาเห็ดเผิ่งเด้อครับเด้อ แต่ว่ามาเจอหน่อไม้ครับผม
Yes!
หาเห็ดเผิ่งมาเจอหน่อไม้พี่น้อง มาก็คาย มาก็คาย ไม่น่าล่ะ คนเดียวมีแต่เสียงมาก่อน เดี๋ยวพ่อลงไปดูตรงนี้ก่อน ยืนรอตรงนั้นก่อนเด้อ โอ้โห ครับทุกคน ทุกคนครับ ทั้งนั้นเลยครับนี่ หน่อไม้ หน่อไม้ โอ้โห อุ้ย ตรงนี้ยิ่งเยอะพี่น้อง ทุกคน พุ่นน่ะเต็มเลยครับนั่นน่ะ ทั้งในนะครับ โอ้โห หน่อไม้ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย นี่ก็แม่นเด้อนี่ โอ้โห นี่เห็ดอะไร โอ้ นี่เห็นดอกเดียว นี่ดอกนึงลูกนี่ พี่น้อง เห็ดเผิ่งข้ามครับ เห็ดเผิ่งข้าม สามารถเห็นมีแค่ดอกเดียว
ลื่น ทำไมมันเป็นเขียวๆแบบเนี้ย
ถ้าจับมันแล้วมันจะช้ำใช่ไหม ช้ำไหม
ก็ช้ำ
จะมาดอกงามแต่อันนี้กินบ่ได้ดอกแน่นอนครับ เห็ดตายเบื่อแต่ว่าสีสันสวยซะเหลือเกิน ไปเบิ้งครับพี่น้อง มา เดี๋ยวพ่อไปขุดเอง อันนี้ขุดแต่เฉพาะก้อนนี้ใช่ไหม ก้อนนู้นยังไม่ขุดใช่ไหม
แล้ว
<laughs> เราเห็นเป็น 10 เนาะ
10 เยอะแต่หน่อน้อยๆเนาะ
อ่ะ แม่ถือ ถือเดินตามพ่อมา ข้างบนนะแม่สับยัง
สับแล้ว สับหมดแล้ว ดูหมดแล้ว
สับแล้ว สับมา
มีหลายหน่ออยู่แต่ว่าหน่อน้อย
เอาไปได้
หน่อน้อย
เอาเลือกเอาก็ตัน เอาเหลือไว้ให้ข้าเจ้าคนหากินกะหลังนำ บ่เบิดดอกพี่น้อง เอาไว้เพื่อให้คนอื่นเขาเอานะ
หน่อยาว
แม่อะ
ฮะ นี่กูมาไป
อันนี้ไม่แก่
เนี่ย สองหน่อ
ก็ได้แต่ปลาย กอละนอกับพ่อกัน
โอ้ยหาไปโลดให้ยายก็ได้ นี่มัน
ขาดเลยเหรอ อย่าให้มันขาดดิ
ฟันน่ะ จะไปทำไมเนี่ย
ตรงนี้เลยนะ
นี่ด้วย
อุ้ย
มุด
ต่อยเดียว
กินตอนแรกขม หลังๆหวาน หน่อไม้
แต่ก็มักหาอยู่หากินแบบนี้แหละพี่น้อง หากินก็ธรรมชาติเนาะ
มา
พี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็สอนให้ลูกให้เต้านะครับ เขาจะได้เห็นวิถีชีวิตนะครับ
ตายก่อนเข้าป่า
ดังแต่ดังแต่เดิม จากที่พ่อที่แม่เคยสอนมานะครับก็จำเพิ่นมานะครับ เพิ่นพาหาอยู่หากินเนาะครับเนาะ ย่านเด็กรุ่นใหม่ รุ่นลูกรุ่นเต้ารุ่นหลาน หลงลืมไปนะครับว่า วิถีชีวิตเฮาอยู่จั่งซี้นะครับ ถึงสิมีหน้าที่การงานเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดหน้าที่การงานไปมีเวลาเฮาก็ต้องมาหาอยู่หากินนะครับผมเป็นการประหยัดกัน
ไปหมดเต็มนั้นเลย
โอ้ทางนั้นคือหลาย จับไปแล้วย่านเอาออกบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอิ้นนออีหยังก็บ่จัก ของน้องนะครับอันนี้แกอยู่ เดี๋ยวยังไปตัดออกนะครับ ติดตามทางนี้ลูก
ตามไปเลย
อับดุลเลย
เออ
<laughs> ตามมาอับดุล โอ้โหโอ้โหพี่น้อง บ่ให้ไปบ่ให้ไปเนี่ย มา
ไปแล้ว
นอนเอาจังหน่อยก่อน เจ้า
มดแดงมาจากไหน
วัด องค์ทรงเครื่องอยู่พุ่น นะครับ ถอยหลังก่อน ได้มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้หลายแทะ หน่อไม้หลายอยู่ครับ เห็ดเผิงเฮาสงสัยจะเป็นหมันแล้ว
จะได้อันหน่อไม้แทน
ได้หน่อไม้แทนนะพี่น้องเด้อชดช่วยกันไป ขันมืออื่นบ่มีงานนะพี่น้อง แหลกครับป้านี่ โอ้น้ำเกาะพี่น้องเลย หุ่นยายเหล็ก สวัสดี FC แน่น่ะ
<laughs>
เอ้า เอ้า โอเค เดี๋ยวรอแป๊บ ทางนี้ก็มี ใช่ไหมออมสิน กลิ้งไปนะ เฮ้ย สวยมาก นี่เป็น จะเรียกว่าออเดิร์ฟก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้เต็มที่ครับผม <laughs> บ่เต็มที่เท่าไหร่ เพราะว่ามันค่ำนะครับ ที่เขาเจ้าบอกว่า แบบนี้แซ่บกว่าเด้อพี่น้องเด้อ แบบแหนงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าแบบแหนงจะแซ่บกว่าไทบ้าน บางคนเขาเจ้าบอกนะครับ ไป ตามมา พี่น้อง เริ่มค่ำแล้วเฮากินง่ายอยู่ง่ายเนาะพี่น้อง
เดินไปทางนี้แหละ
เออ
อันนี้หน่อย
สวยด้วย สวยด้วย
ใช่ ใช่ แต่ว่า ก็มีป่า
ไม่น่านะ ไม่ค่อยมีป่ารก
ป่าให้นกไง มันถึงทางแล้วนี่
โอ้ เสียงหอบพี่น้อง หอบเด้อ หอบ หอบบ่แม่นหยิบ บ่แม่นกอบ บ่แม่นกำพี่น้อง หอบ หอบนะที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าอุ้มนะครับ หอบเนี่ยหมายถึงเหนื่อยครับพี่น้อง <laughs> ได้หน่อไม้นะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้เฮาก็ได้เฮ็ดแกงได้ เฮ็ดต้มจิ้มนะครับ น้ำพริกกะปิ จิ้มปลาร้าก็ได้นะครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้นะครับ การบ่แม่นว่าเฮ็ดคอนเทนต์แบบคิดไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าก็เป็นวิธีการใช้ชีวิตกันอยู่ตามบ้านตามซองเฮานะครับ พันก็สิพาลูกเฮ็ดจั่งซี้นะครับผม เขาจะได้จำไว้นะครับว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ รุ่นลูกรุ่นหลานไปเขาก็สิได้ฮู้จักหาอยู่หากินเป็นนะครับ ตามฮอยเฮา บางเทื่อเงินมันใช้บ่ได้ทุกอย่างดอกครับ เงินซื้อความสุขเขาว่าบ่ได้ก็ได้คือเก่านั่นแหละวะ แต่ว่าการใช้ชีวิตจั่งซี้สิรู้สึกว่าคุ้มกว่านะครับพี่น้อง ไปครับ คู่หยัง
ดินทรุด
อ๋อ เดี๋ยวอีกจักหน่อยน้ำก็ขึ้นอีกแล้วเด้อพี่น้อง น้ำบ้านพัน เพราะว่ามันเป็นสายคลองเข้ามา แล้วก็มาร่วมกันที่แก้มลิง พอลดลงไปฝายก็ลงไปคือคลองพระตะซี
หาเห็ดได้ดอกไม้ <laughs>
ครับทุกคน ไปหาไอ้เห็ดเผิ่งนะครับ ต้นดันไปได้หน่อไม้แทนนะครับมื้อนี้ บ่รู้ว่าจุ๋มบอกว่าเห็ดเผิ่งเกิดอยู่กอไผ่ล้มกอไผ่ใดก็บ่จักพี่น้องเอ้ย บอกว่าให้ลงไปหม่องไอ้นั่น เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวก่อน บอกว่าให้ลงไปเห็นเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งน้อยอยู่สองดอกนะครับผม เห็ดเผิ่งคามนั่นแหละครับผม บ่แม่นเห็ดเผิ่งขมเด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็ดยูคาเด้อครับผม แต่ว่าดันไปเจอหน่อไม้ก่อนนะครับ ก็เลยหาหน่อไม้มาเนาะครับผม หาเห็ดเผิ่งนะครับ แต่กลับกันได้ไปได้หน่อไม้แทนนะครับผม ทุกคนครับ เพื่อบ่ให้มันเสียเที่ยวเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ได้ไปหาเจอหน่อไม้เนาะครับเนาะ ก็ได้สับหน่อไม้มานะครับ ไปต้มจิ้มจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าแล้วแลงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พันก็จะขอลาไปก่อนนะครับพี่น้อง เต้ย สวัสดีครับ หลานน้อยนะครับ ไอติมก็มาเล่นนำนะครับ นั่งอยู่นั่นครับ สำหรับคลิปนี้พันก็จะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ กดไลค์กดติดตามนะครับผม พันช่องน้อยๆ ครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม